บางคนเนี่ยก็หุงออกมาแข็ง บางคนก็หุงออกมาแฉะนะครับ บางคนก็หุงออกมาแต่ละรอบเนี่ยไม่เหมือนกันสักรอบ แล้วสรุปแล้วเนี่ยมันต้องหุงยังไงนะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาบอกวิธีการหุงข้าวญี่ปุ่นออกมาให้มันแบบเลิศเลอ perfect เหมือนร้านอาหารญี่ปุ่นดังๆเลยนะครับผมรวมถึงอุปกรณ์ด้วยต้องใช้อะไรบ้างใช้ข้าวชนิดไหนอะไรยังไงเดี๋ยวไปลุยกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ห้างแมคโครนะครับเป็นแมคโครฟู้ดเซอร์วิสนะครับอ่าตรงนี้เราจะมาแนะนำข้าวญี่ปุ่นนะครับผมก็ จะมีมากมายหลายเกรดเลยนะครับ ในส่วนที่ผมใช้เนี่ยผมจะใช้เป็นตัวนี้ตัวนี้ฮะ นี่ครับ ทาวาระนะครับผมหน้าหน้าซองทาวาระตัวนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับตรงนี้จะเป็นสีชมพู ตัวนี้จะราคาสูงกว่านะครับจะมีความเป็นพรีเมียมกว่านะครับราคาสูงกว่าแต่ส่วนตัวเนี้ย จะถูกกว่านะครับแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทต่อห้ากิโลนะครับก็ ถ้าแนะนำว่าทำทำกินเองหรือทำขายก็แนะนำตัวนี้ก็พอนะครับผม ก็คือตัวนี้มันจะราคาถูกกว่าห้าสิบกว่าบาทนะครับคุณภาพก็ถือว่าเยี่ยมนะแต่ว่าทำขายผมแนะนำเป็นตัวนี้ ก็นะครับในเรื่องของคอสต้นทุนก็จะไม่สูงไม่สูงมากแต่ถ้าเกิดจะลองตัวนี้ก็ได้นะครับถ้าใครขายพรีเมียมนะครับผม ถ้าตัวนี้ก็คือแบบว่า top top grade ไปเลยนะครับแบบสุดยอดเลยนะครับผมเนี่ยครับแบบนี้ฮะ สุดยอดไปเลย อุปกรณ์ชิ้นแรกเลยที่จำเป็นต้องมีนะครับนั่นก็คือถ้วยตวงขนาด ห้าร้อยมิลลิลิตร นะครับจริงๆแล้วเนี่ยตรงถ้วยเนี่ยมันเขียนว่าห้าร้อยนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเต็มถ้วยมันน่าจะประมาณห้าร้อยห้าสิบนะครับแต่ทีเนี้ยในการตวงข้าวเนี่ยผมอ่ะจะตักเต็มถ้วยไปเลยแล้วก็ล้นไปหน่อยหนึ่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรอันนี้คือจำเป็นต้องมีเพราะเราจะใช้ในการตวงข้าวและตวงน้ำ ในส่วนของอุปกรณ์ชิ้นต่อมานั่นก็คือหม้อหุงข้าวนะครับตรงนี้เราจะใช้เป็นหม้ออุ่นทิพย์นะครับผมยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับเพราะว่าหม้ออุ่นทิพย์เนี่ยจะมีการให้ความร้อนทางด้านบนด้วยแล้วก็ปิดฝาสนิทแน่นนะครับทำให้ความร้อนเนี่ยมันทั่วถึงนะครับซึ่งจำเป็นมากๆต่อการหุงข้าวญี่ปุ่น มาครับเรามาเริ่มกันเลยอันนี้คือถ้วยตวงห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับเดี๋ยวผมจะตักข้าวทั้งหมดสองถ้วยนะครับโดยหม้ออุ่นทิพย์ขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรเนี่ยจะหุงข้าวญี่ปุ่นได้ประมาณสองถ้วยนะครับอ่ะอันนี้คือหนึ่งถ้วยแรกนะครับจะสังเกตได้ว่าผมตักมันขึ้นมานะครับพูนออกมานิดหน่อยนะครับ เราไม่ได้ซีเรียสนะครับว่าต้องเสมอพอดีในถ้วยห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับพูนขึ้นมาได้นะครับไม่เป็นไรครับนิดหน่อย ตักลงไปเลยนะครับผมทั้งหมดสองถ้วย หลังจากที่เราตวงข้าวเรียบร้อยนะครับ ก็มาถึงขั้นตอนการซาวข้าวนะครับผม โดยเทคนิคของผมเนี่ยจะซาวข้าวทั้งหมด สี่ รอบนะครับ ข้าวญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นข้าวที่มียางเยอะมากๆเลยนะครับ ทั้งยางแล้วก็บางทีอ่ะ อ่า บางล็อตอาจจะมีพวกแบบซากหนอนซากแมลงติดมา อันนั้นไม่ต้องซีเรียสนะครับผม ข้าวเขาถือว่าสะอาดอยู่นะครับ เราจะซาวทั้งหมดสี่รอบสังเกตว่าจะซาวอย่างเบามือนะครับ วิธีซาวคือยกขึ้นมาแล้วก็ถูเบาเบามากๆนะครับผมแนะนำว่าอย่าซาวแรงเดี๋ยวข้าวจะหักนะครับ พอซาวไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยจะเห็นได้เลยนะครับ ว่าน้ำเนี่ยมันเริ่มขุ่นละ น้ำมันขุ่นมากเลยนะฮะ เราก็เปลี่ยน นะครับผมโดยการเทออกไปเลย ไม่ต้องเทจนแบบสลัดจนแห้งนะครับผม เทเอาน้ำเก่าออกไประดับหนึ่งนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ย เสร็จแล้วก็เปิดน้ำใหม่ลงไปนะครับ แล้วก็เริ่มซาวนะครับผม ซาวแบบเดิมเลย เบามือนะครับผม ค่อยๆถูค่อยๆขัด คือพยายามอย่าขยี้แรงนะครับผม คือแค่เอาขึ้นมาบนมือแล้วก็ถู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 เหมือนถูสบู่ครับ เบามือ เพื่อที่จะไม่ให้ข้าวเนี่ยมันเกิดการเสียหาย ข้าวญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเราคีบขึ้นมาใช้ตะเกียบขึ้นมาจะเห็นได้ว่ามันเป็นเม็ดอ้วนๆกลมๆนะครับ เพราะฉะนั้นคือห้ามให้ข้าวมันหัก สมมุติว่าเราทำทานเองไม่ซีเรียสใช่ไหม แต่ถ้าเราไปเสิร์ฟลูกค้าอย่างเงี้ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าข้าวมันหัก อันนี้น้ำที่สองก็จะเห็นว่าน้ำเริ่มใสขึ้นแล้วนะครับผม แล้วก็ทำวนไปให้ครบสี่รอบนะครับ หลังจากที่ซาวข้าวครบสี่รอบแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะแช่ข้าวไว้ สามสิบ นาทีนะครับผมเติมน้ำเข้าไปเลยนะครับผมให้มันแบบว่าท่วมข้าวไปเลยนะครับแล้วก็ตั้งทิ้งไว้ตั้งทิ้งไว้ในอุณหภูมิปกติเนี่ยแหละครับผม เนี่ยสังเกตว่าน้ำจะใสมากเลยนะครับนี่ถือว่าซาวได้ระดับหนึ่งและดีระดับหนึ่งและโอเคพอน้ำใสอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเติมเข้าไปเลยแล้วก็ตั้งทิ้งไว้สามสิบนาทีครับผมจับเวลาไว้เลยนะครับ หลังจากผ่านไปได้สามสิบนาทีนะครับเรามาดูความเปลี่ยนแปลงกันสังเกตได้ว่าตัวเม็ดข้าวเนี่ยจะสีเริ่มขุ่นขึ้นนะครับและตัวเม็ดข้าวก็จะเริ่มมีความอ้วนป้อมเนี่ยครับการซาวข้าวเบามือสังเกตว่าข้าวเนี่ยแทบจะไม่เสียหายเลยนะครับที่ผมซาวมานะครับอ่ะเราก็จะมาเทน้ำทิ้งนะครับหลังจากผ่านไปได้สามสิบนาทีแล้วนะครับผมเทน้ำทิ้งออกไปให้หมดเลยนะครับน้ำที่เราแช่ข้าวเอาไว้นะครับผมพยายามสลัดสลัดน้ำออกมาให้หมดเลยนะครับผมให้แห้งที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือการเริ่มหุงแล้วนะครับ ถ้วยที่ผมให้ตวงข้าวทีแรกนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่น้ำให้ได้ ห้าร้อยมิลลิลิตร แล้วก็มาเทใส่ทั้งหมด สอง ถ้วยนะครับ คืออยากให้ดูดีๆนะครับผม ห้าร้อยมิลลิลิตร นะครับ ไม่ใช่เติมน้ำเข้าไปเต็มถ้วยนี่นะครับ เห็นไหมครับที่ผมชี้ก็คือให้มัน น้ำพอดีขีด ห้าร้อยมิลลิลิตร บางคนเนี่ยอาจจะไปเติมเต็มถ้วยนะครับผม แล้วเนี่ยมันสองถ้วยมันจะแฉะนะครับผม แล้วก็ตวงน้ำ ห้าร้อยมิลลิลิตร ทั้งหมด สอง ถ้วยเนี่ยเทใส่หม้อลงไปเลยนะครับ หลังจากที่เรากดข้าวเรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้ก็ข้าวก็เด้งแล้วนะครับ ก็จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับผม ข้าวถึงจะเด้ง แต่ว่า หลังจากข้าวเด้งเนี่ย เราจะยังไม่สามารถนำเขามาใช้ได้นะครับ ต้องปล่อยระอุไปอีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ ผมก็เตรียมนาฬิกามาจับเวลาไว้เลยนะครับผม หลังจากนี้อีก สิบห้า นาทีนะครับผม ถึงจะใช้ได้ ไม่ต้องไปเปิดฝาดูมันนะครับผม ปล่อยไว้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปเปิดฝาดูมันเนี่ย ความร้อนเนี่ยมันจะออกมานะครับ ทำให้การระอุของมันเนี่ยไม่มากพอนะครับ ทำให้ข้าวเนี่ยมันก็ยังแฉะอยู่นะครับ ปล่อยไปเลยนะครับ สิบห้า นาทีนะครับ หรือว่าจะ ยี่สิบ นาทีก็ได้นะครับผม ถ้าเกิดว่าเอาชัวร์ก็ ยี่สิบ นาที หรือว่า สิบห้า นาที ถ้ารีบก็ใช้ได้เลยนะครับ หลังจากนี้ก็คือปล่อยไปก่อนนะครับผม จนกว่านาฬิกา มันจะดังเตือนเรานะครับ แล้วค่อยมาเปิดดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็ครบเวลา สิบห้า นาทีแล้วนะครับ เรามาดูกันว่าข้าวญี่ปุ่นเราจะเป็นยังไงนะครับผม สภาพก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ข้าวต้องไม่แฉะนะครับผม มีความเงาฉ่ำนะครับ หอมมากๆด้วย และเมื่อคุยดูเนี่ยสังเกตว่าผลจากการที่เราซาวเขาเบาๆเนี่ย ข้าวเขาก็ยังไม่หัก นะครับผมเนี่ย คือตรงนี้ก็คือพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานได้แล้วนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ข้าวญี่ปุ่นจะมีความเหนียวหนึบนุ่มมากกว่าข้าวชนิดอื่นๆนะครับ เมื่อเทียบกับข้าวหอมมะลิบ้านเรานะครับผมจะต่างกันมากเลย โดยวัฒนธรรมญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะใช้ตะเกียบในการคีบทานข้าวกันนะครับ ก็จะลักษณะประมาณนี้ ถ้าข้าวญี่ปุ่นที่เราหุงมาดีเนี่ยจะต้องประมาณนี้เลยนะครับ ใช้ตะเกียบคีบขึ้นมาแล้วก็ทานได้นะครับ หุงได้ไม่ได้ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับผม ผมจะสอนทำเมนูอาหารญี่ปุ่นอื่นๆอีกนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันไว้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ